ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลครับวันนี้พาท่านมาเที่ยวเมืองตากครับจังหวัดตากพี่น้องจ๋าโน่นบรรยากาศริมน้ำปิงครับเมื่อก่อนนี่ตอนสมัยละอ่อนครับพี่น้องจ๋า ตอนอยู่ที่นี่ ผมมานั่งร้องไห้คนเดียวที่นี่ครับพี่น้องจ๋าชีวิตแม่งรันทดมาพี่น้องจ๋าพอแล้วว้าวนี่โอ้ พี่น้องจ๋าตุ๊กไอ้อย่างก็รถสกายแล็บครับพี่น้องจ๋าสามล้อเก่าเลิศอ่ะผมชอบนี่นี่นี่เวอร์ชันเวอร์ชันนี่โอ้ผมต้องยังอีกอะ นี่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 โอ้โหงามอ่ะ ท่านใดเคยหันก็ครับนี่นี่นี่สามล้อ โอ้ นี่มันต้องเอาขึ้นหิ้งมาเลยนะเนี่ยโอ้โหสามล้อเปิ้นเจ๋งแต่แต่ นี่ครับพี่น้องจ๋าโอ้ยอ่ะ อ่าบ่เสียใจครับพี่น้องจ๋าใช้นี่ครับพี่น้องจ๋าชีวิต บางคนก็ว่าผมแอลดีก็อย่าได้นี่นี่นี่ <laughs> แต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวครับพี่น้องจ๋าบ่สนใจแล้วครับบ้านเมืองเราโอ้อย่างกับหูอะไรสาระ มีก็เรื่องก็ราวครับพี่น้องจ๋านี่ตามท่านครับอ๋อไม่ต้องไปยึดติดกันมาแล้วครับสตางค์หามาได้เพราะว่ารวยกระจุกจนกระจายครับหาเลี้ยงคนบางคนแล้วมันบ่อิ่ม เขาอะจนอยู่หั่นอะ ก้ายพี่น้องจ๋าก็เลยปล่อยมันครับเอาความสุขที่ยัดใส่ตัวดีกว่าใครอยากมีความทุกข์ปล่อยเปิ้ล แต่ประเทศนี้มันเป็นจ้านะครับพี่น้องจ๋ามีก็คนแบบนี่นี่เฮ้ย ก้ายมีใครก้ายอย่างผมห้อง แต่แต่เลย ฮะตามนั้นครับแต่ผมพี่เจเสือน้อย ป่าท่านแอวเวียงเมืองตากครับพี่น้องจ๋าแต่เราก็ต้องเว้นระยะห่างจากเพื่อนแล้วครับพี่น้องจ๋ามาอยู่ใกล้แล้วเพราะว่า บ้านเมืองจังหวัดตากนี่อันนี้อันชายแดนก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเมียนมาด้วยเนอะสู้ๆนี่บรรยากาศเหมือนอยู่ชายทะเลครับพี่น้องจ๋าโอ้โหชิลมาก ตอนเย็นๆนี่ผมชอบมานั่งริมน้ำครับพี่น้องจ๋าแล้วก็นอนเล่นทรายครับพี่น้องจ๋า นี่แหละครับดีแล้วครับผมไม่เป็นเชื้อติดเชื้อศักดินาผมว่าแล้วครับมีสตางค์แล้วเป็นอย่างเปิ้ลว่าแล้วผมยอมตุกดีกว่าแล้วผมมีความสุขเงี้ยมีความสุขขนาดผมมีสตังค์แต่มีความสุขครับ ตามใจเปิ้ลเตอะใครจะรวยจ้างเปิ้ลเฮาอยู่ของเฮาดีกว่า จากผมวิเจเสือน้อยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ บุญคือเงินสกุลเดียวที่สามารถติดตามตัวเราไปได้ทุกภพชาติไม่ใช่เงินอย่างอื่นถ้าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่เพราะมันเป็นคำอ้างก็เรื่องคุณเพราะว่าบ้านเมืองปัจจัยมันไม่ต้องการให้เรารวยมันต้องการให้เราตุกจากนั้นเนอะตามนั้น